ไปไม่ได้ ไปไม่ได้ ตรงนี้ มันเปิดได้ อ๋อ ผีเสื้อลา
เหนื่อยไหมล่ะแบบ มันก็ดึกเนาะ
ไปเถอะไปเถอะเดี๋ยวเราจะไปไหนกันคะ
ก็เดี๋ยวเราก็จะไปดู หลักการนอนหลับอย่างถูกต้องของเด็กๆค่ายอัฐฉริยภาพ
เขาเรียกว่าเป็นการ create ท่านอน
ถูกต้องเขียนท่านอนอย่างสร้างสรรค์
ใช่ค่ะ อาจจะมีแบบ โอเคไปเถอะเสียเวลา
บ้าจริง ตื่นแล้ว
ท่าไหนนะคะรู้สึกไงบ้างคะพี่สัตว์
ยังไง เสียงหายไปแล้วค่ะ
ทำไมเสียงหายคะ
เหนื่อยมากค่ะ
พี่อ้อยเป็นไรคะพี่อ้อย
หายวิ่งมาเปิดไฟปั๊บวิ่งปั๊บโดดปั๊บ เออเออแป๊บเออแป๊บ
อ่ะไม่เป็นไรนอนนอน
ไปแล้วไปแล้วฝันดี
ฝันดีฝันดี
อันนี้ห้องนอนชายใครอัจฉริยะ ทานสนิทภาษาไทย สวัสดีค่ะ อ๋อ ท่านนะคะ
ไม่ทราบว่าคุณได้ไปจบเอกการ create ท่านอนมาจากมหาวิทยาลัยไหนคะ
ได้ค่ะจาก
ง่วงนอนไหมคะ ง่วงนอนไหมคะ นอนค่ะ
เลย
ที่ได้กินมาม่าไหมคะแปรงฟันก่อนนอนหรือยังคะ หรือฉี่ก่อนนอนหรือยังเอ่ย วันนี้ได้ชุกูหรือยังคะ ไอการตากกับแกเนี่ยกูไม่โกรธนะแต่กลิ่นที่ตามมา กลิ่น
และที่ตักกางเกงในนะคะ เขียนไว้ว่าอะไรคะ
กรุณาวางรองเท้าให้เรียบร้อยเรียบร้อยมากค่ะ
ตอนนี้เราจะเข้าไป ฮะ เหมือนแบบจะรู้ว่าเราจะมาคือตื่นรอแล้วนะคะตอนนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
ค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
Mission One
Mission One Minute ค่ะ
อ๋อ
เวลาดูดโอวัลตินภายใน1 นาทีถ้าคุณทำได้นะคะ คุณรับไปเลยค่ะโอวัลตินค่ะ
เอ๊ะมันโอวัลติน
อันนี้เวลาค่ะ
เวลาค่ะ
ดูด
1 นาทีนะคะ1 นาที
จะทำได้หรือเปล่า โอ๊ยคนลุก จะ
โอ้ย
โอ้ย
เยี่ยมมากค่ะ Mission complete ค่ะ
ลุกแล้ว
ผู้ช่วยเหลือมาอีกท่านนึงนะคะคุณป๊อกเขาส่งมานะ Mission One complete เอ้ย
One minute
ไม่ใช่
ถ้าพร้อมแล้วดูดค่ะ
ไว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 
ดูด
บ้าจริงคิดไปเอง
โอวัลตินโอวัลตินเหรอ
ไม่สามารถทำลายสถิติของน้องเมื่อกี้ได้นะดูเวลา
หยุดแล้ว
ใช้เวลาไป19 วินาที
19 วินาที
Mission complete ค่ะ บ้าจริง
Mission One complete ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับห้องนอนผู้ชาย
ยังไม่จบค่ะ
ยังไม่จบ
เรื่องของเราก็คือการดูดโอวัลตินภายในหนึ่งเวลาหนึ่งเวลา
1 นาที 1 นาทีนะคะหนึ่งสอง
จะเวลาค่ะดูค่ะดู
ดูดค่ะ
ไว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 เราจะสามารถทำลายสถิติได้หรือไม่ตอนนี้สถิติ13นะ แต่ตีปี๊ดเลยเด็ก โอ้ย หมดเรียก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  สวัสดีค่ะเข้าสู่ช่วง
เข้าสู่
สุดท้ายของรายการ Mission One Minute นะคะว่าการของเรานะคะเราจะมาแข่งกันเองค่ะ พร้อมนะคะทุกคน3 4
นี่คืออะไรกินจะมีบิดด้วยอ่ะ สดชื่นจริงๆเลยค่ะ